ถือว่าหาที่ลงจนได้นะครับโอ้โหสำหรับมาล็องซาล่าสุดนะเจ้าตัวย้ายซบโมนาโกด้วยสัญญายืมตัว
Chelsea, Chelsea, no one can stop us now.
ซึ่งตอนแรกเองนะก็ดูเหมือนว่าเชลซีนะจะหาทีมให้เขาไปอยู่ไม่ได้นะแต่สุดท้ายก็เป็นโมนาโกนะที่มาทับทามนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมได้ทัพสิงห์บลูนะปล่อยตัวแนวรับชาวฝรั่งเศสนะไปค้าแข่งกับโมนาโกนะครับโดยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลเชลซีนะได้แถลงผ่านเว็บไซต์สโมสรนะบอกว่ามาล็องซานะกองหลังดาวรุ่งได้ย้ายไปร่วมทีมโมนาโกนะด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล 2022 ถึง 2023 แนวรับวัย 23 ปีนะครับโอ้โหซึ่งก็ยังเป็นดาวรุ่งนะครับเซ็นสัญญาร่วมทีมกับเชลซีนะในช่วงซัมเมอร์ปี 2020 ก่อนที่ตัวเขาเองนั้นจะถูกปล่อยให้ FC ปอร์โตยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ก่อนจะกลับมามีส่วนร่วมนะครับกับทีมในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ว่าด้วยทว่าฟอร์มนะที่ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะกับสไตล์ฟุตบอลอังกฤษประกอบกับการมาของคาริดูคูลิบารีนะครับทำให้เชลซีนะต้องเลือกปล่อยให้โมนาโกยืมตัวไปใช้งานในที่สุดนั่นเองนะครับ สำหรับแฟนเชลซีเองนะคิดเห็นและรู้สึกอย่างไรกับดีลนี้นะก็คอมเมนต์บอกพวกเรากันหน่อยนะครับ ก่อนจากกันไปนะแฟนเชลซีร่วม donate หรือว่าสมัครสมาชิกนะเพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ